ติดใจซุปกะหรี่ของฮอกไกโด ซื้อมาเพียบเลย มาดูวิธีทำกันดีกว่า
นี่เราจะมาทำแกงกะหรี่เอ้ยไม่ใช่สิซุปกะหรี่ของฮอกไกโดนะที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะ นี่มีส่วนผสมอื่นๆด้วยที่เราตั้งกระทะเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่สิ่งนี้ลงไปกันเลย เนื่องจากมันแช่ฟรีซมานะคะ มันก็เลยมีความเป็นเกล็ดหิมะนิดนึงนะคะ เราลืมบอกไปอันนี้จะเป็นเซตซุปกะหรี่ที่เป็นไส้กรอกหมูแล้วก็เบคอนนะแล้วมันก็จะมีผักมาให้เลยในชุดนะคะสะดวกสบายมากเลย อันนี้ก็เพิ่มความเผ็ดเนอะสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ ก็ใส่ได้ตามใจชอบส่วนชีสอันนี้ก็ใส่ตบท้ายได้เลยค่ะ มาต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปนะคะ ผักมีเยอะมากเลยดูสิทุกคน มีมะเขือม่วงข้าวโพดอ่อน มันเทศ แล้วก็มีมะเขือเทศปะเอ้ยไม่ใช่สิหรือพริกหยวก นี่พริกหยวกฟักทอง บรอกโคลี หมูและเบคอนนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเหมือนกับมันต้มมาเรียบร้อยแล้วล่ะ มันสุกแล้วล่ะ แต่ว่า เราก็เอามาทำให้มันร้อนอีกทีหนึ่งเนาะก่อนกิน พอได้ทีแล้วเราก็ ใส่พริกลงไป โรยพริกไปเลย เมื่อกี้นี้ก็ชิมไปสักนิดนึงแล้วนะคะ มันก็แบบมีความเผ็ดของเครื่องเทศนิดนึงแหละ แล้วก็ใส่พริกลงไปลองชิมทีละนิดทีละนิดนึงมันน่าจะเผ็ดอยู่อะใส่ให้มันหมดนี่นั่นแหละ อยากซีซาร์ต่อไปเราจะใส่ข้าวนะคะ จริงๆอะมันต้องย้ายชามแหละใส่เข้าไปในชามแต่ว่าคือคนไม่มีชามที่มันใหญ่ อันนี้มันใหญ่มากเลยคือมันเป็นข้าวที่ทำแล้วแช่แข็งนะก้อนเล็ก ก็ชีสโรยชีสไปนะคะให้มันละลาย เด้เป็นไงทุกคนน่ากินไหมไส้กรอกเบคอนซุปแกงกะหรี่ ดูชีสยืด
ป้อนนะคะ อ้ามยำยำยำ